ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSearch กันต่อเลยดีกว่าครับ เกริ่นเอาไว้เนี่ยน่าสนใจมาก ทั้งเรื่องของเครื่องบินแล้วก็เรื่องของห้องสมุดที่หรูหราขนาดนี้ครับเริ่มจากของพี่แล้วกันครับพี่
ครับ
ของบีมนี่นะคะเกริ่นไปแล้วค่ะว่าเงินมันเหลือมากค่ะ ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะคะก็เลยไปซื้อเครื่องบินค่ะ
โอ้โห
มาจากสายการบิน Georgian Airways นะคะ แล้วก็เปลี่ยน ถอดเบาะออกนะคะ เอาโต๊ะเก้าอี้ใส่ไปเพื่อให้เด็กๆอนุบาลที่เรารักและเอ็นดูเนี่ยได้มาศึกษาเรียนรู้กันบนนี้
ดูสวยนะจริงปะเนี่ย
จริงค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรไปดูภาพพร้อมๆกันค่ะ นี่ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นห้องเรียนโรงเรียนอนุบาลค่ะ อยู่ที่เมืองรุสตาวี สาธารณรัฐจอร์เจียนั่นเองค่ะ เป็นผลงานของอาจารย์แกรี่ที่บอกว่าเงินเหลือนั่นเองนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
อาจารย์แกรี่เนี่ยเขาได้ไปซื้อเครื่องบินเก่า
ครับ
รุ่นยาร์ก42 ของสายการบิน Georgian Airways มาค่ะ
ครับ
โอ
และพอซื้อมาเส้ร็จปุ๊บเนี่ยก็ปรับโฉมใหม่ข้างใน
โอ้ อืม
โดยการถอดเบาะโดยสารออกแล้วก็เอาโต๊ะใส่
ครับ
เอาเก้าอี้ใส่
อืม
อุปกรณ์ต่างๆ เกมต่างๆ ที่อยากจะให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกทักษะเนี่ยเอาใส่ไว้ในเครื่องบินเก่าลำนี้นั่นเอง
ไอเดียเจ๋งมาก
แต่ไม่ได้รื้อทุกอย่างหมดนะคะ เพราะว่าเขายังคงเก็บจุดไฮไลท์
อืม
อืม
ก็คือห้องบังคับการบิน ห้องควบคุมการบินที่มีแผงการควบคุม และปุ่มต่างๆ อีกมากมายกว่าพันปุ่ม เก็บไว้ให้เด็กๆได้สร้างจินตนาการเพื่อจะเกิดนักบินตัวน้อยๆขึ้นมา
ครับ
โอ้ย
ได้เรียนรู้ความเป็นจริงจากสภาพ
อุ้ยดู เด็กมีความสุขมากอ่ะ
ใช่บรรยากาศจริงๆของบนเครื่องบิน
เออ
ครับ
นั่นเองค่ะ
น่ารักเนอะ
ต้องบอกเลยผมอะจำความรู้สึกได้ตอนที่ผมยังเรียนอนุบาลพวกพี่แก่เราอาจจะจำความรู้สึกไม่ได้ คือต้องบอกว่าวันแรกที่เราไปเรียนโรงเรียนอนุบาลเนี่ยเป็นวันที่แบบเราจะเป็นคนร้องไห้เยอะมาก
แหม ค่ะ
ไม่อยากจะแยกกับคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยครับ แต่พออย่างนี้เนี่ยอยากจะไปเลยเนี่ย
เอาจริงๆนะเป็นผลนะ
อืม
อย่างบ้านเราเนี่ยอาจต้องรอวันเด็ก
ครับ
รัฐสภาเปิดให้ไปดู
ต้องไปเข้าแถวว่ะประเด็น
เขาแถวเครื่องบินไปกรมตำรวจไปดูคุกไปดูสถานีดับเพลิง
อืม
แต่อันนี้เนี่ยไม่ต้องแล้วคือสามารถที่
ครับ
อืม
จะเรียนรู้ความเป็นจริงเนี่ยกับห้องสมุดพิเศษห้องเรียน
อืม
อืม
พิเศษแบบนี้ได้
อย่าว่าแต่เด็กเลยพวกเรายังอยากไปดูเลยนะครับ
ค่ะ
เนาะ
ใช่จริงๆแล้วถือว่าดีนะคะเพราะว่าเป็นการเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆไม่ต้องนั่ง
ครับ
ใช่
เรียนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมแคบ
ใช
แล้วก็แค่นิมิตเอามโน
่
ๆอืม
เอาว่าอ๋อมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ได้ไปเจอของจริง
ไม่ต้อง
ครับ
เลยซึ่งถือว่าเยี่ยมมาก ส่วนเรื่องราวที่อุ้ม search มาให้ได้ดูกันนะคะก็เป็นเรื่องที่เสริมทักษะความรู้เช่นเดียวกันค่ะเป็นห้องสมุดที่ใหญ่แล้วก็หรูหราที่สุดในโลก
นี่อยากรู้นะ
อืมอยากรู้ว่ามัน
ถ้าอยากจะรู้ว่าหรูหราและใหญ่ขนาดไหนเราไปดูภาพพร้อมๆกันเลยเนาะ
ครับ
ไปค่ะ
ห้องสมุดที่เห็นอยู่นี้นะคะมีชื่อว่า Class of 1945 Library ค่ะซึ่งอยู่ที่โรงเรียนมัธยมเอกชนในประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ
ค่ะ
อืม
นี่ไม่ใช่โรงเรียนนะคะนี่คือห้องสมุด
นี่แค่ห้องสมุด
นี่แค่ห้องสมุดเท่านั้นเพราะว่าที่นี่นะคะมีทั้งหมด9ชั้นค่ะที่มองขึ้นไปสูงๆซึ่งใน9ชั้นเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งเป็นโซนโซนโซนข้างนอกสุดบริเวณรอบนอกเนี่ยก็จะสร้างด้วยอิฐแล้วก็จะมีช่องหรือว่าโต๊ะให้เด็กๆเนี่ยได้อ่านหนังสือกันแล้วบอกได้เลยว่าช่องนี้ให้อ่านแบบไม่ได้อ่านเป็นกลุ่มอ่ะ
ครับ ครับ อืม
อ่านเดียว
อ่านเดียว
โอ
ใหญ่
้
ก็ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยไม่ต้อง
ใหญ่มากก็อ่านเดี่ยวไปคือต้องการสมาธิก็อ่านไป
เออ
โอ
นึกออกไห้ม
เลิศอ่ะ
พอมีโซนสำหรับอ่านหนังสือเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอีกโซนหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นแบบลานกว้างๆแล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นแบบคลังเก็บหนังสือที่เยอะมาก
ครับ ครับ
โอ้
160,000 เล่ม
อืม
โอ้เก้าชั้นน่ะเยอะอยู่
เยอะไหม
เยอะ
นะ
คือ 160,000 เล่มนี่ยังไม่รวมหนังสือหายากนะหนังสือหายากก็จะมีประมาณ
อืม
11,000 เล่มแล้วบอกได้เลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเป็นหนังสือที่เก่าแก่มากตั้งแต่ศตวรรษที่
ครับ ครับ
ค่ะ
16คือถ้าเกิดสมมติพูดถึงโตนมีห้องสมุดโตนอาจจะไม่ตื่นเต้นเพราะโตนไม่ค่อยสนิท
ครับ ไปหลับอย่างเดียวผม
<laughs> หลับอย่างเดียวที่นี่เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะมาปลีกวิเวกอ่านหนังสือค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ยเจ๋งมากนะเนี่ย
หลายๆคนเขาไป hang out ตามห้างสรรพสินค้านะแต่คนที่รักการอ่านจริงๆเนี่ยมาอยู่ที่นี่ทั้งวันทุกวันเนี่ยไม่เบื่อเลย
ครับ อืม
อยู่ได้นะ
นะเอออ่านไปเรื่อยๆนะ
มีความสุขเป็นตั้ง 160,000เล่มอะพี่
ถูกเก้าชั้นนะคุณนั่งไปเถอะทุกมุมอ่ะ
เออ
แต่บางที
อ่านตั้งแต่ตอนเป็นสาวยันแก่เข้าปลาเข้าไป40 50 ยังไม่หมดนะผมว่า
ใช่ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไปสแกนดูดีๆเนี่ยนะชั้นล่างๆเนี่ยจะอายุเยอะหน่อย
ครับ
ขึ้นไม่ไหว
<laughs> ขึ้นไม่ไหว
เด็กๆให้ไปอยู่ข้างบนเอาลูกถ้าเสียงดังก็ไปแหกปากอยู่ข้างบนนี้
ครับ เออแต่อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนที่อ่านหนังสือนะเพราะที่เมืองไทยของเราเนี่ยจัดอันดับแล้วเป็นคนที่อ่านหนังสือได้น้อยมากเลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่รออยู่นะคะก็คือ A Touch of Pure Love ของ Cotton USA นั่นเองค่ะ
ค่ะกิจกรรมนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าเป็นกิจกรรมสำหรับผู้ที่หลงไหลแล้วก็ชื่นชอบในเรื่องของเส้นใยของผ้าฝ้ายนั่นเองนะคะ
อืม
ค่ะ
ห้ามพลาดเป็นอันขาดค่ะเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะให้คุณมีโอกาสเป็นผู้โชคดี
อืม
ได้ลัดฟ้าไปลันลาเที่ยวฟรีกับคนรักที่ประเทศ
อืม
ครับ
สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยไม่ได้ไปแค่คุณกับคู่รักนะ
อืม
ค่ะ
ยังไปกับ Cotton Lover พี่ป้องณวัฒน์อีกด้วย
ใช่
ซึ่งขอรับรองเลยนะคะว่าทริปนี้นะคะคุณจะได้ไปดูแล้วก็ไปเยี่ยมชมต้นกำเนิดเส้นใยธรรมชาติคุณภาพสูงค่ะพร้อมอีกทั้งได้เยี่ยมชมกระบวนการทั้งหมดของการปลูกฝ้ายที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
ว้าวเรียกได้ว่าเราได้ไปดูต้นกำเนิดและก็การผลิตตั้งแต่
ครับ
ทุกกระบวนการ
ขบวนการแรกทุกกระบวนการเลยแบบเนี้ย
นี่จะบอกว่ากว่าจะมาเป็นเสื้อของผมแบบนี้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการคัดใยเอามาเนี่ยโอ้โหผ่านมาหลายกระบวนการมาก
ยากนะ
แล้วที่สำคัญบอกแค่สั้นๆเลยง่ายๆได้ใจความอยากไปทำไงตน
เลยครับ สำหรับใครที่อยากจะไปนะครับย้ำอีกทีนึงแล้วกันคุณเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ facebook.com/cottonusa.thailand นั่นเองครับย้ำนะครับร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่15กรกฎาคมนี้เท่านั้นครับ
ครับ ค่ะ เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะกับโครงการของ Cotton USA ไม่แน่ผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณค่ะ
อาจจะเป็นคุณก็ได้มาประเด็น IC ของผมดีกว่านะครับทุกคนครับตอนนี้มีหลายต่อหลายคนเนี่ยพูดถึงกันเยอะมากเลยทีเดียวครับประเด็นของผมนั่นก็คือ
โอ้มาว่าไง
Hopewell ไปแล้วอะไรจะมาครับพี่ครับ
เรานี่สนิทมากเลยนะโฮเวลเนี่ย
อืม
เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนบางทีต่างจังหวัดเขาจะไม่รู้จักว่าโฮปเวลคืออะไร
จริงๆเด็กต่างจังหวัดอาจจะไม่รู้โฮปเวลที่เราพูดถึงนั่นก็คือถ้าใครเดินทางเข้ามาในกรุงเทพนะครับเส้นวิภาวดีขาออกไปรังสิตเนี่ยคุณจะเห็นประติมากรรมของคนกรุงเทพมีมาอย่างช้านานมาก
ค่ะ ค่ะ โอ้ ใช่สนิทกับเรามากเลยเราว่าเกือบ10
ครับ
ปีได้นะ
10 ปี
เราขับรถผ่านตลอดตั้งแต่เราเรียนจนปัจจุบันน่ะ
ครับ ตอนนี้เขามีแนวคิดที่จะทุบโฮปเวลไปแล้วนะครับทุกคนครับ
เออ หลายๆครั้งเราบอกเพื่อนว่าต่อไปบ้านเราจะมีรถไฟฟ้าไฮโซมาเรารอมาประมาณ10 ปีตอนนี้เราเห็นทุกข์แล้วตื่นเต้นนะคาดว่าจะเจริญในอนาคต
ครับ เพราะฉะนั้นเรามาหาคำตอบกันดีกว่านะครับโฮปเวลไปแล้วอะไรจะมาช่วงหน้า IC ครับ มาตามคำเรียกร้องแล้วนะครับกับกิจกรรมร่วมสนุกเพื่อชิงบัตรคอนเสิร์ตเทศกาลดนตรีนานาชาติครั้งยิ่งใหญ่ Sonic Bang ที่รวมเอาสุดยอดศิลปินทั้งไทยและต่างประเทศมาโชว์กันแบบเต็มๆในวันที่ 24 สิงหาคมนี้ ใครที่อยากจะไปร่วมมันร่วมสนุกกับเราแล้วก็เข้ามาแจมกันได้นะครับที่ facebook.com/iteenclub ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 4 สิงหาคมนี้แล้วเจอกันนะครับ